การเอาชนะความกลัวในการล้มเหลวเป็นกระบวนการที่สำคัญในการพัฒนาตัวเอง และปรับปรุงสมรรถนะ นี่คือบางวิธีที่อาจช่วยให้คุณเอาชนะความกลัวนั้นได้ 1. ยอมรับความล้มเหลว การยอมรับว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการเรียนรู้จากมันเป็นขั้นตอนสำคัญในการพัฒนาตัวเอง 2. ศึกษาเรื่องราวของคนที่ประสบความล้มเหลวแล้วกลับมาประสบความสำเร็จ การศึกษาเรื่องราวของผู้อื่นที่ประสบความล้มเหลว และกลับมาประสบความสำเร็จอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ 3. กำหนดเป้าหมายเล็กๆ ที่เป็นเป้าหมายที่ทำได้ และที่คุณสามารถวัดได้ การกำหนดเป้าหมายที่เป็นไปได้ และใช้วิธีการวัดความสำเร็จอย่างเหมาะสมจะช่วยให้คุณไม่รู้สึกกลัวการล้มเหลว 4. สร้างแผนการทำงาน การวางแผนการทำงานที่เป็นไปได้ และมีการดำเนินการที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณกำลังจะต้องทำอะไรและทำอย่างไร 5. พูดคุยกับคนที่คุณไว้วางใจ การแบ่งปันความกังวลและความกลัวกับคนที่คุณไว้วางใจอาจช่วยลดความกังวลและเสริมสร้างความมั่นใจ 6. ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิต การฝึกสมาธิ การออกกำลังกาย และการนอนพักผ่อนเพียงพอจะช่วยให้คุณมีความสามารถในการจัดการกับความกังวลและความกลัว 7. พัฒนาทักษะและความรู้ การเพิ่มความรู้และทักษะใหม่ๆ อาจช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความกังวลในการล้มเหลว 8. รับคำแนะนำ การรับคำแนะนำและข้อคิดเห็นจากผู้อื่นอาจช่วยให้คุณเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง 9. สร้างพลังบวก การให้ความสำคัญกับความคิดเชิงบวก และการมองหาสิ่งที่ดีในสถานการณ์ที่เป็นไปได้ จะช่วยให้คุณมีความสมดุลในชีวิต 10. หยุดการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอาจทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคง และกังวลเกี่ยวกับการล้มเหลว 11. ทำสิ่งที่คุณรัก การทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสนุก และมีความสุขอาจช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความกังวล 12. รับผิดชอบ การรับผิดชอบต่อความล้มเหลวและความสำเร็จของตนเองอาจช่วยเพิ่มความมั่นใจ 13. ฝึกฝนและประสบการณ์ใหม่ๆ การฝึกฝนและมีประสบการณ์ใหม่ๆ อาจช่วยเพิ่มความมั่นใจและสมรรถนะในการจัดการกับความกลัว 14. โฟกัสที่ควบคุมได้ โฟกัสที่สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ และทำให้มันดีขึ้น 15. เตรียมตัวให้ดี การเตรียมตัวล่วงหน้าสำหรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอาจช่วยลดความกังวล 16. เรียนรู้จากการล้มเหลว การดึงเรียนรู้ออกมาจากประสบการณ์ล้มเหลวอาจช่วยป้องกันการเกิดข้อผิดพลาดในอนาคต 17. ใช้เทคนิคการหายใจ เทคนิคการหายใจลึกๆ อาจช่วยลดความตึงเครียดและความกังวล 18. เลือกเชื่อมั่น เลือกที่จะเชื่อว่าคุณสามารถทำได้ และมองเห็นโอกาสแทนความกังวล 19. เสพสื่ออย่างมี การลดการเสพสื่อที่อาจทำให้คุณรู้สึกเครียด หรือกังวลอาจช่วยลดความกังวล 20. รับรู้อารมณ์ของคุณ การรับรู้และยอมรับอารมณ์ของคุณเองอาจช่วยลดความกังวล 21. เรียนรู้การจัดการเวลา การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพอาจช่วยลดความกังวลที่เกิดขึ้นจากกำลังดัน 22. รับผลกระทบ การรับผลกระทบของความล้มเหลว และใช้เป็นประสบการณ์เรียนรู้สำหรับการปรับปรุงตัวเอง 23 หาความสนใจในชีวิต การมีความสนใจในสิ่งที่คุณทำอาจช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสุขในชีวิต 24 เชื่อมั่นในตัวเอง การเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณเอาชนะความกังวล 25 สร้างระบบสนับสนุน การมีระบบสนับสนุนจากคนรอบข้างอาจช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความกังวล 26 ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจต่อเนื่อง การเติบโตและพัฒนาในด้านเศรษฐกิจอาจช่วยเพิ่มความมั่นใจในการจัดการกับความกังวล 27 รับความช่วยเหลือ การขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเมื่อคุณรู้สึกไม่พร้อมอาจช่วยลดความกังวล 28 เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างอาจช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสุขในชีวิต 29 เป็นมิตรกับตัวเอง การเป็นมิตรกับตัวเองและรับความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ 30 หาเวลาสำหรับความสุข การหาเวลาสำหรับกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกสนุกและมีความสุขอาจช่วยลดความกังวล 31 เรียนรู้การหลีกเลี่ยงความกะ โดยเริ่มต้นเต็มที่ การเรียนรู้วิธีการหลีกเลี่ยงความกังวล โดยการเต็มที่ในขณะที่เข้าสู่สถานการณ์ที่ทำให้คุณกังวล 32 สร้างความเชื่อมั่นในสตรีโอทีป การเรียนรู้และฝึกฝนสตรีโอทีปอาจช่วยให้คุณมีความมั่นใจในการจัดการกับความกังวลและความกลัว 33 รับรู้ถึงความเสี่ยงและปรับตัว การรับรู้ถึงความเสี่ยงและทำความเข้าใจในการจัดการกับมันอาจช่วยลดความกังวล 34 มองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ดี และพยายามหาสิ่งที่ดีในสถานการณ์อาจช่วยลดความกังวล 35 ฝึกการพูดเพื่อตนเอง การฝึกการพูดเพื่อตนเอง และการกำหนดขอบเขตสำหรับการตอบสนองอาจช่วยลดความกังวลในสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบาย 36 เคล็ดลับการลดความเครียด การใช้เคล็ดลับการลดความเครียด เช่นการฝึกโยคะ หรือการทำสมาธิอาจช่วยลดความกังวล 37 ออกกำลังกาย การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สามารถช่วยลดความกังวลและความกลัว 38 ตั้งเป้าหมายที่เหมาะสม การตั้งเป้าหมายที่เหมาะสม และสามารถบรรลุได้อาจช่วยลดความกังวลที่เกิดขึ้นจากการไม่สำเร็จ 39 พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ การพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา หรือจิตแพทย์อาจช่วยให้คุณเรียนรู้วิธีการจัดการกับความกังวลและความกลัว 40 รักษาการติดต่อ การรักษาการติดต่อกับเพื่อนๆ และคนรอบข้างอาจช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่กดดันเพียงคนเดียว ในการจัดการกับความกังวลและความกลัวที่อาจเกิดขึ้น